สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel ครับผม วันนี้เราอยู่กันที่สวนเหมือนเช่นเคยนะครับ หน้าตาก็เปลี่ยนไปครับผม มีแผลเล็กน้อย <laughs> ข้างนอกมันบ่ค่อยดันใดนะครับ แต่ว่าตรงในเนาะทางข้างในนี่โอ้โหระบมมากเลยครับ เพราะว่ากระดูกเราหักนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี่แตกละเอียด ตอนนี้ก็ กินข้าวเวลากินข้าวก็ต้องข้าวต้มครับท่านผู้ชม เพราะว่ากินอันที่มันแข็งๆเคี้ยวบ่ค่อยได้นะเพราะว่าฝั่งทางนี้ ด้านนี้เลยนะครับเรามีปัญหากับ หัวกะโหลกเพราะว่าเด้อครับ ประมาณนั้นครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ในสวนครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูยายวันนี้มาอัปเดตสวนยายนะครับ เพราะว่าหายไปหลายวันเนาะผักของยายตอนนี้ก็โอ้ ใหญ่แล้วครับ โตขึ้นมาจะนักละกะหล่ำก็ใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็พริก ต้นพริกก็สมบูรณ์มากแล้วครับ รอให้มันผลิดอกออกผลครับผม ถ้าได้ใส่ปุ๋ยเห็นรอบหนึ่งเนาะก็อาจ จะโตแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีหมวกอันนี้มาครับ เพราะว่า หน้าผมนี่โดนแดดแบบเต็มๆมาได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอย่างป้องกันนะ นี่ครับ เราก็จะใส่อันนี้เข้าไป เพื่อป้องกันแดดนั่นเองนะครับ โอ้ใครปิดไฟนี่ <laughs> โอ้ กันตาไม่ต้องข้าง นี่ครับ นี่ครับ ใส่อีกไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับยังกดทับมาได้นะ ยังกดทับฝั่งนี้มาได้ ส่วนทางนี้ผมมีปัญหาครับ นอนได้ตะแคงซ้ายตะแคงขวากับนอนหงายได้อย่างเดียวนะครับ พรุ่งนี้ก็หมอนัดตัดไหมนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ทำของกินนะเพราะว่ายายกินข้าวไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมไปเคลียร์ที่บ้าน ตอนนี้ที่บ้านก็ มีงานนะครับ สายฮาเอาเปิ้ลมาขุดขี้ดินหลังบ้านครับขุดดินหลังบ้านเพื่อที่จะให้ดินมันสไลด์ลงมาเนาะ ทับกันไปเอาเข้าสวนกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านกันว่าเป็นประมาณไหนครับผม ตอนนี้ยายกับตาก็กำลัง ทำสวนครับกระหล่ำของยายก็โอ้ใหญ่แล้วครับ
ลุยกะ
เตรียมที่จะเข้าหัวแล้วเนาะถ้าได้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งก็น่าจะ บรรท้องอย่าปั้นหัวนะครับ มันจะค่อยเป็นยอดเสร็จแล้วก็ค่อยออกมาเสร็จแล้วก็มาค่อยเป็นหัวเนาะ อันนี้ผมก็เพิ่งกำลังหู้นะครับผมก็นึกว่ามันออกมาแล้วมันก็เป็นหัวเลยเนาะ กะหล่ำ ในโซนทางนี้ก็เป็นผักครับผักนี่ก็โอเคขนาดแล้วครับตอนนี้ยายจะหว่านผักป้อมแล้วก็หว่านผักกันอย่างแหม2-3อย่างนะครับ ปุ่นครับส่วนพริกของเราทางปุ่น นี่นะครับอันนี้คือต้นพริกของเรานะครับในโซนนี้ครับโซนนี้ทั้งโซนเลยเป็นพริกแต้นะครับในโซนทางนี้ตอนนี้ถั่วของยายก็ขึ้นประมาณโอ้ครึ่งลักแล้วครับ ส่วนทางนี้ครับทางขวามือของเรานี่ก็เป็นบวบนะครับ บวบของเราก็เริ่มออกแล้วครับนี่เห็นครับ เป็นลูกเล็กๆเล็กๆนะครับ ส่วนทางนี้ผักบุ้งครับผักบุ้งมันไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่เนาะแต่กับใบเขียวดีครับแต่ว่ามันจะแคะไปหน่อยเพราะว่ายายผมเข้าโรงพยาบาลไม่ได้มาใส่น้ำให้ยายครับผม มันก็เลย แคะนะครับ แต่ว่ามันก็อ้วนอยู่นะครับแต่ว่ามันบ่สูงนะครับ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับมันบ่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ใส่หมูกระทะหมกจับครับผมนะ หมกพอดีพอดีนะครับ มากันทั้งเพครับผม โอ้ยายปลูกผักสลัดไปกันนี่ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นผักสลัดนะครับ ผักสลัดหรือว่าผักกาดหอมนะครับ อยู่ในยายมาคว่ำตรงนี้ที่เดียวกันเนี่ย เหมือนมันจะอยู่ในป่าผักบุ้งนะครับท่านผู้ชมนี่ เอาละตาใส่น้ำหูตาเปิดน้ำไหนครับสวัสดีครับยาย สวัสดียามตอนยามเที่ยงครับผม
สวัสดีเจ้า ใส่ถุงมือเหี่ยข้าง
<laughs> อันนี้ยายอย่าปลูกอย่างนี้ครับผ่านตาจะพรวนดินละ
โอ้ จะคือตาพรวนดินแล้วก็หว่านผักป้อม
อ๋อว่านผักป้อมตรงเนี้ยครับ
เนี่ยเกิ่งแปลงเนี่ยที่กลางแปลงเนี่ย
อ๋อประมาณครึ่งแปลงตรงนี้นะครับยายว่ามันกว้างลำไปว่ะ
มันกว้างแล้วก็
เนาะ
มดแดงไฟขึ้นทั่วตายไปพ่องละ
ครับ
มดแดงไฟขึ้น
อ๋อ
ก็เลยว่าจะเอาวันหว่านผักป้อมให้เกิ่งแปลงอีก
ครับโอ้ตามาละตามาละลบเพื่อตาก่อน สวัสดีครับตา
สวัสดีครับ
<laughs>
นี่พวนไปเกิ่งนี่เนอะเขาไว้เตียวดังข้างคนเนาะ
รับคำสั่งพร้อมปฏิบัติ <laughs> นี่ครับตาก็จะใช้รถคันเล็กๆนี่แหละครับพรวนนะครับ อันนี้ยายจากบ้านวันนี้เลยกะ
หว่านวันเนี้ย
อ๋อครับ
ยายแก่เม็ดไปแล้วเนาะ
ครับยายแช่เม็ดไว้แล้วนะครับมันออกงอกแล้วนะครับ
มันกับอันเขาแช่ไว้ประมาณคืนสองคืนแล้วเขามาหว่านนี่มันจะ อย่างก็เปิ้นฮ้องว่าแมงจะบ่ขี้มัน
ครับถั่วมันออกเหลืองๆเนาะยายเนาะ
น่ะ
ถั่วนี่จิตใจอ่อนโยนขนาดเลย
หมดเนาะดูสิ
เดี๋ยวต้องเอาไฟเผานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาทักทายน้าเทนกันหน่อยน้าเทนก็ไม่ค่อยสบายครับสวัสดีครับน้าเทน เป็นได้ห้องเมื่อยครับ แต่ละคนนี่เมื่อยกันหมดครับท่านผู้ชม
เป็นไข้หวัดนี่มันนานหายเนาะ
ครับ เป็น
ติดกันก็ง่าย
ครับแล้วก็อากาศก็เย็นด้วยเนาะยายเนาะ
อากาศก็เดียวร้อนก็เดียวหนาวเนี่ย2 วันวันนี้หนาวหำละ
ครับ
หนาวเหลือเก่า
2 วันวันนี้อุณหภูมิเหลือ16 17ครับท่านผู้ชม
น่ะหนาว
ดึกๆมานี่เหลือ13 ครับโอ้โห
ปิกมาหนาวเมื่อเช้านี่ปวดโธ่ผมใครลุกออกจากที่นอน <laughs> หนาวขนาดอะ
ครับ ผมก็ปวดขนาดครับยาย เพราะว่ามันมีแผลเนาะ
มัน เปิ้นว่าบางที่ กรมอุตุเปิ้นบอกว่าบางที่อาจจะมีฝนเนาะ
ครับ
แล้วก็บางที่ก็หนาวขนาดเนี้ย
แต่ว่าวันที่ผมอยู่โรงพยาบาลนะฝนตกนะครับ
อ๋อ
ฝนตกหนักขนาดเลยที่โรงพยาบาล
ที่ น้ำไหวแต่บ่พอตกนัก
ครับ
ตกน้อยเดียว
แล้วก็หลังจากฝนตกมาก็หนาวเลยเนาะยายเนาะหนาวแบบอุณหภูมิหมูลงขนาด
ตัง ไม่แต่งแม่ริมพูดกะตกหนักอ่ะ
ครับ
ตังไม่แต่งแม่ริมนี่โอ้รถ อุบัติเหตุกันข้างทางไป3-4กันเนาะ
ครับเยอะอย่างเยอะครับผม
วันนั้นยา ยกับอันพี่มุ้ยไปอ่ะ
ครับถนนมันลื่นด้วยเนาะยายเนาะ
แม่นละไปส่งอัน
ถ้าฝนตกอ่ะ
กำปีกมานี่ปะพ่อพี่มุ้ยครับมาคนเดียวจึงบ่ค่อยสบายเห็นเนาะ
ครับ
กลัวเหมือนกันนะก้อยมาเอาบ่กล้าขี่ไว้
<laughs> อันนี้ยายเอาปลูกไงนะครับนี่ฟังนี่
หางหญ้ามันออกก่อนเนาะ
อ๋อ
เพราะว่ามันมีผักละแล้วก็ อันกระถั่ว2-3ต้นแต่อันน่ะ
เหมือนว่าผักขี้โมงผักขี้โมงนั่นใหญ่เนาะยายเนาะ
มีอย่างเนี้ย ผักขี้มุงหันเป็นอัน ขี้มุงอัน ในปากโขหันนะ
ขี้โมงของ ครับในพวกผักขี้โมงมีแต่พวกจับจี้ไปก่อน
เนี่ยหญ้านัก
<laughs> มันอยู่ข้างในครับ
วันนั้นยายโทคือได้สักวาง
ครับ
ขำไปเหี่ยปิ๊กบ้านเหี่ยตั้งนั้นมาก็มาสบายเหี่ย
ครับตากันสบายถึงบ้านครับท่านผู้ชม
ปากันเปลี่ยนถึงบ้านยกบ้านอะ
<laughs> ตอนนี้แควนหรือยังครับดีขึ้นหรือยังครับ
ยายดีขึ้นละแต่
ตาเอาแล้วเนาะ
ตา
ตาเริ่มละ
เริ่มตาเทนก็เริ่ม
นาเทนก็เริ่มแล้วครับ เจ๊หมุยก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยครับผม
พี่มุ้ยก็ เริ่มแคนมาละ
ครับ
เป็นกันมาสบายกันแล้วเปิ้นเป็นกันก็หนักเนาะ
ครับ นี่แหละครับบรรยากาศในไร่ในสวนของยายคำเป็นจะได้พ้องครับ
ปลูกผู้อย่างอ่ะที่เรา
ปลูกทุกอย่างครับที่ใครอยาก
ถ้าปลูกถ้ามันขึ้นมาเขาก็กินถ้ามันขึ้นมาก็ปลูกทำไมเนาะ
ที่อยากกิน ครับ ตอนนี้ตาพวนไปกับประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ประมาณครึ่งทางพอนาทีบรรยากาศเร็วกว่าครับท่านผู้ชม
ทางละ
<laughs> ผมออกแดดนักๆก็ไม่ค่อยได้ครับมันรู้สึกว่าเมาๆครับท่านผู้ชม
เมาแดด
เวลาออกแดดนี่มันจะเวียนหัวครับ เราก็เลยต้องได้อยู่ห่มห้องเนาะ ไปเดี๋ยวปล่อยตากับยายแล้วก็น้าเทนทำงานกันไปก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านครับว่า สายฮามมันยังอย่างที่บ้านครับผม ตอนนี้ออกแดดรู้สึกเมาๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปกันที่บ้านดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปดูสายฮาทำงานกันก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้หลังบ้านสายฮาทำใหม่แล้วนะครับ ไม่ใช่ทำใหม่นะคือขุดดินนั่นแหละครับขุดดินแล้วก็เอายางรถใส่นะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ช่างขวัญก็จะ มาแอวหาครับ มาเยี่ยมมาแอวหาครับผม ไปเราขอไปพักก่อนแล้วกันครับบ่ไหวเนาะร่างกาย สภาพร่างกายรู้สึกว่า มันยังบ่เข้าตีเข้าตังครับท่านผู้ชม ย้ายผมกลับก่อนเนอะ
เออพี่ก่อนก็ได้เนอะ
ครับโอ้โหขอตัวกลับก่อนครับ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านนะครับ เพราะว่าจ้างงานคนมาขุดนั่นครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่บนถนนนะครับ ที่ เกิดอุบัติเหตุวันนั้นเราจะมาให้ดูครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจุดไหนนะครับ เนี่ยก็เป็นถนนเส้นนี้แหละครับ เพราะว่าสวนของยายอยู่ข้างในนี่นะครับ ผมจะเข้าไปในสวนนี่แหละเนาะ แล้วก็พอดีเกิดอุบัติเหตุครับวันนั้นมาทำคอนเทนต์อยู่ที่ อ่างบริเวณหนองน้ำตรงนี้ครับ ผมมาใส่บอกกุ้งกับน้าเทนเนาะ เสร็จแล้วก็ผมขึ้นมาจากตรงนี้ครับ หลังจากที่ขึ้นมานี่ผมก็บอกค่อยรู้สึกตัวสักเท่าไหร่แล้วเนาะ แล้วก็ผมอาจจะมาวูบตรงไหนก็ได้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนเนาะ อาจจะเป็นเหลี่ยมปูนตรงนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจครับที่หัวผมโดนเนาะ เพราะว่ามันมีหญ้าติดรถไปหน่อยหนึ่งครับ อาจจะล้มตรงไหนสักที่นี่แหละครับ ผมก็ไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซนทางเข้าสวนนะครับ ผมก็เลยไปได้ใส่หมวกกันน็อกมาเนาะอันนี้ก็เป็นความประมาทของผมเองนั่นแหละครับนะ นี่ครับ แต่วันนั้นอ่ะ วันครั้งแรกที่ผมเอาลงเนาะ ครั้งแรกที่ขับขึ้นมาแล้วก็มันล้มนะครับ ก็คือเฉียดก้อนหินก้อนนี้ไปครับท่านผู้ชม เนี่ยเฉียดก้อนหินก้อนนี้ไปเลยนะครับ ล้มตรงนี้ครับ คือมันขึ้นหินที่เป็นแบบนี้ครับ ที่มันเป็นก้อนแบบนี้เนาะ รู้สึกว่ายางรถมันบ่ค่อย support กับถนนสักเท่าใดเนาะ ไปอันเดี๋ยวเราไปกันที่บ้านดีกว่าครับ ดูพอบรรยากาศพอหอมปากหอมคอครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ถนนหลวงอยู่ข้างหน้านี่เองครับ แล้วก็เป็นทางเข้าสวนมาเนาะ ตอนนี้เรากลับมาถึงที่หลังบ้านของเราแล้วนะครับ เราก็มาดูครับ ตอนนี้สายฮา เอาเปิ้ลมาถมดินตรงนี้เนาะคือขุดดินหลังบ้านครับ แล้วก็เอามาใส่บริเวณนี้ครับ ผมแล้วก็เอาล้อรถเนาะใส่ไว้ ซึ่งทำไว้คราวที่แล้วแล้วครับ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเซ็ตดีเนาะ มันยังไม่เซ็ตแหละมันยังเหลือเยอะอยู่เลยครับท่านผู้ชมก็จะเอาดินมาใส่นะครับ ถมเกลี่ยไปเรื่อยๆครับ เอาต้นม่วงออกไปแล้วกันนี่
ออกแล้วครับ
อ๋อออกแล้วเนาะ ใส่ห้าใจเอาออกแล้วครับ นี่เป็นเอาออกแล้วเฮือนนะเฮือนอันฟันตัดออกเรียบร้อยแล้วครับดู ตอนนี้ก็ เคลียร์บริเวณหลังบ้านนะครับเผื่อว่าจะได้เลี้ยงกงเลี้ยงไก่ก็ว่ากันไปครับ ตอนนี้วิเฮือนก็ช่วย ขุดดินนะครับ วิเฮือนนี่หูจะไม่ค่อยดีครับ เวลาอู้ต้องอู้ดัง ๆ นะครับ ประมาณนั้นครับนี่อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านครับหน้าบ้านก็ประมาณนี้ครับคือโล่งๆครับผมเอามาได้หดน้ำหดอย่างนั้นมันก็อาจจะเป็นฝุ่นไปหน่อยครับท่านผู้ชมนี่บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณหมู่บ้านนาหวายนะครับ ตรงข้างหน้าของเรานะครับ ก็จะมีวิวตื่นมาตอนเช้าเนาะพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งทางนี้ครับ แต่ว่าตรงนี้มันมีพระอาทิตย์มันก็จะมีแสงรำไรรำไรยามเช้าครับประมาณนั้นแหละครับไปเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันสักหน่อยครับ นี่อันนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านเพื่อจะว่าจะมาทำครัวโบราณแถวๆนี้นะครับเดินใช้อิฐบล็อกในการก่อนะครับ แล้วมันโดนน้ำแล้วก็มันผุมันพังนะครับ พังลง แต่ว่าอันนี้เราเอายางรถแทนครับผมท่านผู้ชมนี่ เรายางรถมาซ้อนซ้อนซ้อนทับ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 แบบนี้ครับ มันจะแน่นกว่านะครับ แล้วมันจะแข็งแรงกว่าที่เป็นปูนแบบนี้เนาะเป็นปูนนี่ปีหน้าผมว่าอาจจะเบื่อแล้วครับ อาจจะพังลงมาแหมล่อมเขาก็ ขุดเสร็จแล้วก็เอายางรถใส่แหมล่อมนะครับ ส่วนบันไดตรงพวกก็ยังทำบ่เสร็จนะครับ เพราะว่าหายางรถตอนนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แล้วก็ขายกันราคาค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะครับไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเนาะ คือเมื่อก่อนนี่โอ้เป็นฮื้อกันฟรีครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีค่ามีสินครับผม ไปขอซื้อของเปิ้ลเป็นลูกของเปิ้ลก็บอกค่อยได้นะเปิ้ลบอกค่อยขายให้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ หลังบ้านมันพังก็เลยต้องมาทำแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสายฮาจะมีเมนูเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ วันนี้ยกหน้าที่ทำครัวฮื้อกับสายฮานะครับ อันนี้ก็เอามาอัปเดตหลังบ้านให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนี่ ก็เป็นประมาณนี้เนาะมีแขกมาเยี่ยมครับผมสวัสดีครับช่างขวัญ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีสายฮาครับผม
ครับ
วันนี้ยกหน้าที่ให้สายฮาทำครัวครับช่างขวัญนะ
ไม่ได้ท
ช่างขวัญไปไหนมานี่
เอาสาวแถวนี้เขาเลย <laughs> ไปธุระฮะ
<laughs> ระวังขี้ข้างเป็นหูด้วย
ไปธุระเชียงใหม่มาครับเลยมาเอาหา
ไปปลดปล่อยมากะ
แล้ว อืม
เอ้ย หมายถึงว่าไปปลดปล่อยรถมากะ
อ๋อแม่นแม่นเพราะว่ารถผ่อนแล้ว
จะรถจะเป็นไทยนะครับ
รถผ่อนแล้ว
ประมาณนั้น
เอออุ้ยแบบ <laughs> ไปไม่ถูกเลย
ไปไปถูกอะแสดงว่าถ้าอย่าเตะเนี่ย
โอ้สมองมันแล่นไปหลายตีนะ
อ๋อ
ำแต่
นะ
เนาะ
ว่าน่าจะมาตั้งแต่ตะวันซืน
ฮะ
ครับ
แม่น
ลุงเน่งมา
หนึ่ง
ลุงเน่งที่ขี่รถมอไซค์ตั้งแต่ลพบุรีมาเก้า
ครับแกหูว่าผมเจ็บปุ๊บนี่คือขับรถจากลพบุรีมาครับผม
เออ มาปั๊บเลย
โอ้
มาถึงบ้านเลยโอ้สุดยอดเลยครับ
มานอน
มานอนอยู่คืนนึง
มานอนอีกคืนหนึ่งครับผม
โอ้ยได้นั่งอู้กับลุงหนิงแล้วเนาะ
ครับ
เออ
อันนี้ได้เที่ยงขวัญนี่ยาวอ่ะ
คนท้องว่าอย่างเหรอ
อืม
ได้สนทนาเนาะ
ครับ
ใช่
ไม่ใช่สนทนาธรรมนะ
เสวนา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยว
<laughs>
ได้ไปไหนวะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวยกหน้าที่ให้แสงอาทำเมนูเด็ดครับผมนี่ อันนี้เป็น
นี่ ทำอะไรครับ
สามชั้นนะครับสามชั้นเดี๋ยวจะเอาทอดใส่ราก
ทอดอันเนี้ย กิน
อ๋อ
ชู
แล้วคึกดีขนาดแล้ว
รากชู
ปัดทอดช่างขวัญกินแล้วคึกขนาดเด้อ
คืนนี้ลุงพูนรอดแล้ว
อร่อยวันนั้นไปกินที่ไหนสักเนี่ยสักตีนะ
ผมเคี้ยวมาได้ ไปกิน
น้องเขาทำให้อร่อย
น่าจะไปกินแถวแถวเทิดไทยก่อน
เอาบนดอย อ๋อผมไปที่บนเต้นจะคือนั่นแหละครับ
ครับเนี่ยเปิ้น
อ่า
จะเอาแกงเนาะเอาทอดเอาพัดครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ขอน้ำมันนะลุงพูน
มัน
โอเคปะเดี๋ยวคือใส่ฮาทอดกำครับแล้วเดี๋ยวอันมาชิมกันแล้วก็จะลาท่านผู้ชมไปแล้วเพราะว่าผมกินมาได้ครับท่านผู้ชม
มา
มาได้มือนี่
<laughs> ไปถ่ายเมินแล้วครับ
มือสั่นกับช่วงนี้มือสั่นเนาะ
ไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ครับผม
ลาบละเอง
ลาบแล้ว กินเลยขวัญกินเลยจัดเลยครับ
เนี่ยรอคำนี้มานานแล้วครับ
เพราะว่าผมกินมาได้ครับ
รอคำนี้มานานแล้วครับ
รอคำนี้มานานเนาะ
อ่า
นี่ครับอันนี้คือผัดรากชูนะครับใส่
อืม
หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็นี่เป็นตำมะม่วงครับผมนี่
อืม ครับ
ส้มตำหรือว่าตำมะม่วงนั่นเองนะครับ
เผ็ดเนาะ
อืม ดู
ไม่ได้เผ็ดก่อน
เห็นป่ะ
กินพริกอ่ะ
100 เมตรได้เนาะ
กินกับเผ็ด
เป็นแต่ห้องครับจ้วบเข้าไป
อืมฝีมือพัฒนาขึ้นเยอะ อืม
<laughs> ถือว่าเป็นคำชมที่ดีครับผม
พัฒนาขึ้นเยอะอีกา
เข้าท่าเนาะ
เขาถ่ายวันหลัง
ถ้ากับแก้มอ่ะ
เอาน้ำเย็นก่อนขวัญเอาน้ำเย็นก่อน
ฮะ
น้ำเย็นก่อนน้ำเย็นก่อน
น้ำมีฟองอ่ะไม่ต้องห่วงฉันเดี๋ยวฉันก็แวะข้างทางเองเลย
ไว้ข้างทางเองเนาะ
ใช่
อย่างไอ้ขวัญนี่มันตึงแน่นอนอยู่แล้วครับ1,000,000%เลยเนาะ
เปิ้นหาเปิ้นฮ้องว่าไปหาเป้าหมายใหม่ เพื่อนเนี่ยกะถ้าหมาฮักกะนี่เนี่ยฮักลุงเด่นฮักลุงพูนฮักอันแน่นะถึงได้ไปหานางเอกใหม่ๆไง เนี่ย
มาเกี่ยวก้าผมบอกจะช่องผมไม่ได้เน้นนางเอกนี้
อ่ะ อ่ะ
<laughs> เนี่ยครับอันนี้ก็ขอบคุณนะขวัญนะครับที่มาเอวหากันนะ
แล้ว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้านักขอบคุณเจ้าหลายครับที่มาเอวหากันครับ
ครับ อ้าว ถ้าขอบคุณที่เหลือให้มาบ่อยๆด้วย
<laughs>
อร่อย
กลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชม ช่างขวัญไปไหนมาเนี่ยมีเต็นท์มีอย่างเนี้ยเอาไข่ไปเชือดมานี่
มีแต่ มันจะเฉือน ห้องเฉือดเนี่ย ใช่อันนี้กันไว้เขามันสายทัวริงไง
<laughs> อ๋อ
เวลาค่ำไหนนอนนั่นที่แรกว่าจะไปนอนปั๊มน้ำมันปั๊มอันนี้ละเพราะว่า
ครับ
สะดวกสบายดีแต่เมินเจอคนรู้ใจ
อ๋อ
ใจขายป่าวัด
ก็เลยอัน
ปลากันกินแล้วปลากันไหลนิดหน่อย
อ๋อเข้าโรงแรมไปเลย
ไหลไปไหลมาเลยไม่ได้นอนปั๊มนะครับ
อ๋อ
เพื่อความปลอดภัยว่ะ
ครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ปะก็เตรียมไว้ก่อนนะครับเนาะ
ครับเตรียมพร้อมเนาะพร้อมทวนลิงต้องพร้อมครับผม
แม่นคือทำไว้ให้เป็นพร้อมนะ
ครับเพื่อได้กินนั้นเข้าลิงกลางตั้งนี่วะ
แม่นมีนะเนี่ยมีโคกมี ขนมอยู่เมื่อกี้ไป
ยายขวัญนี่บ่ได้กินแล้วก็เข้าลิงกลางตางนี่บ่เคยได้กินเท่าเตือนเนาะ
ฮะ ไม่ได้กินครับแต่ไปกินผัดกะเพราชามละ150มาละ
ได้กินอย่างอื่นก็ อ๋อ
คนรวย
ราคาฝรั่งราคาฝรั่ง
ราคาฝรั่งเนาะ
ไอ้ขวัญหน้าตาเหมือนฝรั่งลูกอากาก็เลยคิดเปงหน่อย
แม่น แม่นถูกต้อง
เอา
ฝรั่งตรง
ลิ้นมันหวานกันโอ้หมูเหลือง <laughs> ไอ้นี่เอาสัก150เลย
เออ
หมูพ่อฝรั่งเหรอฝรั่งแงบ
ว่าไป เปิ้นคิดกะนั่งชมร้านเปิ้นกะร้านเปิ้นตกแต่งลง
แม่นบรรยากาศดี
บรรยากาศดีครับผม
เล่น มันมีอยู่
ค่าลงทุนร้านเปิ่นไปต่อได้ไอ้ขวัญ
ฮะ
ค่าลงทุนร้านค่าเด็กเสิร์ฟค่าอย่างแหม
แม่นละ
เปิดไปเซ้งต่อมา
โอ้หลายอย่าง ไปเดินทางปลอดภัยครับไอ้ขวัญ
แม่นละ
ครับผม
ครับนะ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าดีกว่าเนาะรอบหน้า
ใช่รอลุงพูนแข็งแรงเนาะ
ครับร้องให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อ
แข็งแรงเดี๋ยวไปมาได้กับโฮมสเตย์ที่เปิด2 ปีแล้วปวกมันจะกินหมดแล้วนะโฮมสเตย์บ้านตัวรอตัวเขาไปเนี่ย
ไม่ได้ไปสักเตือ
ก็เนี่ย อุตส่าห์ยายคำอนุญาตแล้ว1 อาทิตย์ ออกกะว่าจะออกแล้วอ่ะ อยู่เดียวหัวไปฟาดเสาเล่นนี่อะไรกับมึงอะ
เดี๋ยวไปพักฟื้นที่พุทธ มันมีคนเฝ้าคนเดียวหนูนัก ลุงพูนไปเฝ้า
เงียบ
โอ้หนูนักกันเดียวว่าผีนักกันมา
กะเพราหนู
มีตัดต้นไม้ออกแล้ว
เอาผีหลอกตัดออกไปแล้วเนาะ
ตัดออกไปแล้ว
โอ้ตาทั้งอย่างอ่ะม่วนอย่างไร
เอ๊ะ
ขลัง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 
มันได้รับ
ไว้กล่อมไง
<laughs> พอจะรับ
ไว้กล่อมไง
ใครวะ
มีอยู่หมู่ไปเดี๋ยวลาก่อน
ไปเดี๋ยวลาไอ้ขวัญครับ
ยาว
ครับ
ขอบคุณเจ้านะครับผมไอ้ขวัญที่มาแอวหากันครับผม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเมษานี่มันรอดอะ
ครับเมษานี่เดี๋ยวไปแอวน้ำเมา
เมษานี่ได้แอลอยู่ ลุงพูนก็คงหายละ
นิสาไปลองนั่นยังเขาแล้วอ่ะ
ครับไปล่องห่วงยางอย่างเนี้ยม่วนม่วนม่วน
ลองห่วงยาง มีที่ไหมเดี๋ยวพาไป
ครับ อ่ะตอนนี้ไอ้ขวัญก็กลับไปแล้วนะครับผมเราก็กินข้าวกินน้ำกันอิ่มแล้วครับ
ไปแล้ว เจ้า เวลารถเครื่องออกตัวไปอย่าคิดถึงทุกคนเลยนะ
ครับ
แต่ว่ามาซื้อกับลุงเหน่งเนาะมาได้ถ่ายสักกำเนาะเหน่งมาถึงข้ามแล้วเราก็ทำกินกันนั่งอู้กันเพราะว่าลุงเหน่งขับเดินทางมา600
ดีมานะ ครับ
กว่าโลไง
800 ครับ
ตั้งใจ 800กะ
800 กว่าโล
ตั้งใจมาหาลุงพูนเลยว่ะ ออกมาโทรหาลุงพูนตั้งแต่ออกมาแหละลุงพูนซ้ำ อย่างเขาเปิดห้องว่า แบบได้เปิดเสียงเนาะ
ครับผมไม่ได้เปิดเสียง
พอฮับลุงเหน่งปุ๊บลุงเหน่งอยู่แม่แตงแล้วเอ้า
<laughs>
เนี่ยขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ที่ให้กำลังใจลุงพูนตอนนี้กำลังใจดีขนาดค่ะทั้งครอบครัวทั้ง FC เนาะ
ครับกำลังใจดีหายไวครับผมครับ
ฮือมาสุดๆเลยค่ะปิดท้ายด้วยภาพของลุงเหน่งเนาะถึงแม้ไม่ได้ถ่ายก็ปิดภาพหน้าลุงเหน่ง
ครับ ครับไปแล้วครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ